ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่คนเสื้อแดงยังคงชุมนุมอยู่ที่แยกราชประสงค์และมีบางส่วนรวมกลุ่มปักหลักกันอยู่ที่แยกสีลมรัฐบาลมีการสั่งกำลังทหารที่ถนนสีลมเข้าประจำจุดต่างๆพร้อมตั้งด่านตรวจยานพาหนะทุกชนิดขณะเดียวกันตำรวจนครบาลแจ้งเตือนประชาชนว่าหากไม่จำเป็นอย่าเข้าพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเพราะการข่าวของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชพบว่าในพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อันตรายเพราะมีการสะสมอาวุธจำนวนมาก ขณะที่แกนนำนปชแถลงปฏิเสธเรื่องการสะสมอาวุธทันทีพร้อมท้าให้รัฐบาลแสดงหลักฐานเพราะคนเสื้อแดงมีเพียงการตั้งป้อมค่ายด้วยไม้แหลมโดยรอบพื้นที่การชุมนุมเพื่อป้องกันตัวหากเจ้าหน้าที่ประชิดเข้าสลายการชุมนุมและบั้งไฟแม้มีจริงคงไม่สามารถโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของทางการได้ ขณะเดียวกันนปชยังได้ผลิตแผ่นซีดีความจริง สิบ เมษายนโดยรวบรวมข้อเท็จจริงเหตุการณ์สลายการชุมนุมแจกจ่ายประชาชนและสื่อมวลชนด้วย ด้านในสภามีการเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเหตุปะทะ สิบ เมษายนพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลอย่าใช้สื่อรัฐบิดเบือนข้อเท็จจริงว่าผู้ชุมนุมเป็นผู้ก่อการร้าย อีกด้านหนึ่งศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยโดยจำคุกหนึ่งปีนายสุพรอัฏฐาวงศ์อดีตสสนครราชสีมาพรรคไทยรักไทยแกนนำนปช และจำคุกนายธีรชัยแสนแก้วอดีตสสอุดรธานีพรรคไทยรักไทยหกเดือนคดีหมิ่นนายกรัฐมนตรี ส่วนพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกสอชเผยเตรียมประสานฝ่ายกฎหมายและตำรวจเพื่อออกหมายเรียกชุดที่สองอีกห้าสิบสี่คนซึ่งมีทั้งกลุ่มคนวิทยุชุมชนรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหลังจากได้เรียกบุคคลห้าสิบสองคนมาสอบถามปรากฏว่ามีผู้มาชี้แจงยี่สิบเอ็ดคนและไม่มาสามสิบเอ็ดคน ขณะที่ต่างจังหวัดเริ่มมีการขนกำลังทหารเข้ามาในกรุงเทพมหานครทำให้คนเสื้อแดงในบางจังหวัดรวมตัวกันสกัดกั้นเพราะเกรงว่ากำลังทหารดังกล่าวจะถูกนำเข้ามาสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรียืนยันจะไม่ใช้ความรุนแรงและต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายพร้อมย้ำว่าผู้ชุมนุมบางคนมีการใช้อาวุธสงครามโดยรัฐจะใช้วิธีที่ดีที่สุดในการดำเนินการเพราะทุกคนเป็นคนไทยด้วยกัน ขณะที่พนักงานบริษัทในพื้นที่ย่านสีลมต่างออกมารวมตัวกันโดยใช้ชื่อว่าเครือข่ายประชาคมชาวสีลมพร้อมออกแถลงการคัดค้านการเคลื่อนขบวนของกลุ่มนปชมาที่ถนนสีลมพร้อมประกาศว่าจะมีการนัดชุมนุมในช่วงพักเที่ยงเป็นประจำทุกวันจากนี้ไปโดยแสดงสัญลักษณ์ด้วยการโบกธงชาติส่วนคนเสื้อแดงมอบหมายให้นายสุพรอัฏฐาวงศ์ไปเป็นแกนนำอยู่ที่ด่านคนเสื้อแดงที่แยกสีลมทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน